ความเดิมจากตอนที่แล้ว ในขณะนี้ฐานทัพใหญ่ของเหล่า Cameraman ซึ่งมีพี่คิริโตะนั้นเป็นหัวหน้าได้พ่ายแพ้สงครามแล้วก็ได้ถูกยึดครองเป็นที่เรียบร้อย และผู้ที่นำการยึดครองในครั้งนี้นั่นก็คือด็อกเตอร์ Skibidi Toilet แล้วก็ G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet นั่นเอง พวกมันได้ออกโรงด้วยตัวเองแล้วก็ทำการยึดครองเป็นที่เรียบร้อย แต่พวกเหล่า Cameraman ส่วนมากแล้วก็จากฐานทัพอื่นนั้นไม่รู้เลยว่าฐานทัพนี้ได้ถูกยึดครองเป็นที่เรียบร้อย พวกเหล่า Cameraman ทั้งหลายก็ได้รอแต่ให้กำลังใจพี่คิริโตะในการเอาชนะสงครามในครั้งนี้ แต่แล้วสิ่งไม่คาดหวังก็ได้เกิดขึ้น ดูเหมือนว่าพี่คิริโตะจะไม่สามารถเอาชนะสงครามที่สู้กับ Skibidi Toilet ได้ หลังจากนั้น Cameraman หมายเลขหนึ่งก็ได้เข้าไปตรวจสอบด้วยตัวเอง และเขาก็ได้เจอ G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet ที่กำลังยึดครองฐานทัพใหญ่ของเหล่า Cameraman นั่นเอง และจากนั้นในขณะที่เขากำลังกลับไปที่ฐานทัพที่เขากำลังเฝ้าระวังอยู่ เขาได้เจอร่างของพี่คิริโตะ จากนั้นเขาก็ได้เรียกกำลังเสริมเพื่อที่จะนำร่างนี้กลับไปซ่อมแซมอีกครั้ง ดูเหมือนว่าเหล่า Cameraman ทั้งหลายจะรู้แล้วว่าฐานทัพใหญ่ของเหล่า Cameraman ได้ถูกสวาท Toilet ยึดครองเป็นที่เรียบร้อย และก็ยังมี G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet ร่างใหม่ แถมมีด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ที่กำลังวางแผนอยู่ข้างหลัง พวกเหล่า Cameraman จะทำยังไงต่อไป และพวกเหล่าไททันจะสามารถสู้พวกมันได้หรือไม่ พวกเราก็ต้องมารอดูกันเลยดีกว่า ในขณะที่พี่คิริโตะของเรากำลังถูกซ่อมแซมเพียงเล็กน้อย ในตอนนี้ดูเหมือนว่าการซ่อมแซมเขาจะติดขัดเป็นอย่างมาก เพราะว่าอุปกรณ์ซ่อมแซมเป็นส่วนใหญ่นั้นได้อยู่ณฐานทัพใหญ่ของเหล่า Cameraman ซึ่งเหล่า Cameraman ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ในการซ่อมเหล่า Cameraman มาเยอะขนาดนั้น ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าพี่คิริโตะของเราก็ได้เพียงแต่ถูกซ่อมเพียงเล็กน้อยเพื่อที่จะไม่ให้เขาตายไปจากโลกนี้ ซึ่งตอนนี้ Cameraman นักซ่อมเหล่า Cameraman ก็กำลังซ่อมพี่คิริโตะอย่างสุดฝีมือ แต่อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับซ่อมเขายังไม่มีเลย และอุปกรณ์นั้นก็ได้อยู่ณฐานทัพใหญ่ของเหล่า Cameraman ซึ่งพวกเหล่า Cameraman ยังไม่มีอุปกรณ์ชิ้นนั้นนั่นเอง เหล่า Cameraman จะหาอุปกรณ์ของพี่คิริโตะได้หรือไม่ หรือว่าพี่คิริโตะจะถูกพังแล้วตลอดไปกันแน่นะ พวกเราก็ได้แต่รอให้กำลังใจเหล่า Cameraman ว่าจะทำให้พี่คิริโตะนั้นกลับมามีชีวิตได้หรือไม่ และในขณะที่พิคิริโตะกำลังซ่อมแซมร่างกายตัวเองในตอนนี้ทั้งเหล่าไททันแล้วก็เหล่า Cameraman ที่กำลังเหลือรอดหรือว่าเป็นหัวหน้าหน่วยหน่วยนั้นพวกเขาก็ได้เข้ามาประชุมณที่แห่งนี้เพื่อที่จะถามว่าจะเอายังไงต่อไปหรือว่าจะซ่อมพิคิริโตะก่อนถึงจะวางแผนการในการยึดฐานทัพใหญ่นั้นคืนกลับมาซึ่งตอนนี้พวกเขาก็กำลังทำแผนการอย่างปาณีตเพื่อที่จะไม่ให้พวกเหล่า Cameraman เสียเปรียบจนเกินไปในตอนนี้ฐานทัพใหญ่ที่เอาไว้ซ่อมเหล่า Cameraman นั้นก็ได้ถูกยึดครองเป็นที่เรียบร้อยถ้าเหล่า Cameraman สูญเสียมากเกินไปจะไม่สามารถกลับมาแล้วก็ต่อสู้กับ Skibidi Toilet ได้อีกต่อไปแล้วนะเพราะว่าตอนนี้อุปกรณ์ในการซ่อมนั้นได้อยู่ณฐานทัพใหญ่เป็นจำนวนมากแล้วก็ทุกอย่างนั้นก็ได้อยู่ที่นั่นซึ่งพวกเหล่า Cameraman นั้นยังไม่ได้นำอุปกรณ์พวกนั้นออกมาเพื่อใช้งานเลยแต่ก็โดนเหล่า Skibidi Toilet อย่าง G-Man ยึดครองไปซะเรียบร้อยแล้วในขณะที่เหล่า Mutant สวาท Toilet นั้นได้ยึดครองฐานทัพใหญ่ของเหล่า Cameraman พวกมันก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆ พวกมันก็ยังขยันออกมาต่อสู้กับเหล่า Cameraman เพื่อที่จะยึดฐานทัพต่างๆของเหล่า Cameraman ต่อไป ซึ่งพวกมันไม่ได้บกตัวอยู่ณฐานทัพใหญ่ของเหล่า Cameraman พวกมันก็ต้องออกมาต่อสู้กับเหล่า Cameraman ต่อไป หลังจากนั้นไม่นานดูเหมือนว่าจะมีควันของไททันทีวีแมนโผล่เข้ามาและก็เข้าไปจัดการพวกมันซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าไททันทีวีแมนนั้นจะไม่อยากให้พวกมันเข้ามาโจมตีฐานทัพของเหล่า Cameraman และไม่อยากให้เหล่า Cameraman นั้นบาดเจ็บเสียหายเพราะว่าถ้าบาดเจ็บเสียหายแล้วพวกเขาจะไม่สามารถซ่อมแซมร่างกายตัวเองและดูเหมือนว่าพวกมันจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยซึ่งตอนนี้เขาก็ได้โจมตีพวกมันอย่างต่อเนื่องและจัดการพวกมันไปทีละคนทีละคนจนเหลือเพียงแค่สองตัวสุดท้ายซึ่งเขาก็ได้เข้าจัดการมันอย่างง่ายดายดูเหมือนว่าไททันทีวีแมนนั้นจะห่วงใยพวกเหล่า Cameraman เป็นอย่างมากและเขาก็เหมือนว่าจะรีบร้อนในการยึดฐานทัพใหญ่ของเหล่า Cameraman ให้กลับคืนมากลายเป็นของเหล่า Cameraman เหมือนเดิมแต่ดูเหมือนว่าทั้ง G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet แล้วก็ด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นั้นจะไม่ยอมให้เหล่า Cameraman ยึดครองฐานทัพไปอย่างง่ายดาย และตัดกลับมาณฐานทัพใหญ่ของเหล่า Skibidi Toilet ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่า G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet แล้วก็ด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นั้นจะไม่ได้อยู่นะตรงนี้ และดูเหมือนว่าจะไม่มี Mutant สวาท Toilet อยู่ณฐานทัพนี้เลย และดูเหมือนว่าพวกมันจะนำ Mutant สวาท Toilet นั้นไปที่ฐานทัพใหญ่ของเหล่า Cameraman จนหมดเลย และจะเหลือเพียงแค่เหล่า Skibidi Toilet ตัวธรรมดาหรือว่าตัวพวกนี้เฝ้าฐานทัพของด็อกเตอร์ Skibidi Toilet อยู่ ซึ่งพวกมันไม่ได้เอะใจเลยว่าฐานทัพนี้จะถูกโจมตีหรือว่าฐานทัพนี้จะถูกพวกเหล่า Cameraman กลับมายึดครองอีกครั้งหรือเปล่ากันแน่นะ และดูเหมือนว่าในอาคารแห่งหนึ่งซึ่งเป็นอาคารที่อยู่ลึกที่สุดในฐานทัพของเหล่า Skibidi Toilet ดูเหมือนว่าจะมีอุปกรณ์ในการซ่อมพี่คิริโตะของเราหรือว่า Cameraman นักดูดซ่วม และอุปกรณ์พวกนี้ก็สามารถทำให้เขากลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง และก็ทำให้เขากลับมาต่อสู้กับพวกเหล่า Skibidi Toilet ได้อีกครั้ง และพวกเหล่า Cameraman จะรู้หรือเปล่ากันแน่นะว่ามีอุปกรณ์ที่อยู่ณตรงนี้ เพื่อที่จะเอาไปซ่อมให้พี่คิริโตะของเรากลับมาต่อสู้ได้อีกครั้ง และแล้วดูเหมือนว่าจะมี Cameraman คนหนึ่งเข้ามาดูแล้วเห็นว่ามีอุปกรณ์อยู่ณจุดนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะเข้ามาสอดแนมณฐานทัพของด็อกเตอร์ Skibidi Toilet และเห็นอุปกรณ์พวกนี้ และเขาก็รู้เลยว่าอุปกรณ์พวกนี้สามารถเอาไปซ่อมพี่คิริโตะหรือว่า Cameraman นักดูดซ่วมได้ และเขาก็ติดต่อไปยังเหล่า Cameraman ที่อยู่ณฐานทัพของเหล่า Cameraman ซึ่งตอนนี้เขากำลังแอบแล้วก็ทำการติดต่ออยู่ จากนั้นไม่นาน ก็ได้มี Skibidi Toilet ตัวหนึ่งเดินผ่านมา และดูเหมือนว่ามันกำลังตรวจสอบนะที่ตรงนี้ แต่มันก็ได้เห็นเขาแล้วก็รีบเข้าไปจัดการเขาเป็นที่เรียบร้อย ดูเหมือนว่า Cameraman ผู้น่าสงสารคนนี้ได้ถูกบัสชาว Toilet ตัวนี้จัดการไปเรียบร้อยแล้ว แต่ดูเหมือนว่า Cameraman ตัวนี้ก็ส่งสัญญาณออกไปว่ามีอุปกรณ์ในการซ่อมบิคิริโตะอยู่ณเมืองของด็อกเตอร์ Skibidi Toilet และเขาก็ได้อยู่ในความทรงจำของเหล่า Cameraman ต่อไป ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่า Cameraman คนนี้จะส่งสัญญาณออกไปว่ามีอุปกรณ์ในการซ่อมพิคิริโตะอยู่ณฐานทัพของไททันด็อกเตอร์ Skibidi Toilet และอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็สามารถทำให้เขากลับมามีชีวิตต่อไปได้ ดูเหมือนว่าเหล่า Cameraman จะรู้แล้วว่าแผนการต่อไปพวกเขาจะเอายังไง ซึ่งก็คือการซ่อมพิคิริโตะก่อน เพราะว่าพิคิริโตะรู้ว่าพวกเหล่า Skibidi Toilet นั้นมันโจมตียังไงแล้วมันบุกเข้ามายังไง พวกเขาก็น่าจะเตรียมแผนการในการสู้กับพวกมันต่อไปได้ ซึ่งคนที่จะไปเอาอุปกรณ์ในการซ่อมเขานั้นก็คือ Cameraman หมายเลขหนึ่งนั่นเองตัดไปที่ Cameraman หมายเลขหนึ่งแล้วก็พรรคพวกของเขา ในที่สุดก็มาถึงหน้าที่ของเราอีกแล้วเช่นเคย โอ้โห ตอนแรกนะครับผมก็คือพวกเหล่าไททันนะครับกำลังประชุมกันอยู่ว่าพวกเขาอ่ะจะเอายังไงต่อไปกันดี ก็คือตอนแรกพวกเขากำลังจะบุกเข้าไปฐานทัพแล้วก็ต่อสู้กับเหล่า Skibidi Toilet เลย แต่พวกเราไม่รู้เลยนะครับว่าพวกมันกำลังวางแผนอะไรไว้ แล้วก็ไม่รู้เลยว่าพวกมันน่ะอาจจะวางกับดักไว้ก็ได้นะครับเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีไททันตัวใหญ่ตัวอื่นที่พวกมันกำลังเตรียมมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะตอนนี้ก็คือเราต้องซ่อมพิคิริโตะก่อนละกันนะครับ เพื่อที่จะให้เขารายงานว่ามีอะไรบ้างที่อยู่ฐานทัพที่พวกมันบุกเข้ามานะเอออย่างเช่นแบบ บี จี Man มี Doctor Skibidi Toilet แล้วก็มี Mutant สวัสด Toilet นะครับผมนะ ตอนนี้เราก็ต้องซ่อมพิคิริโตะแล้วก็มาสัมภาษณ์เขาก่อนเลยละกันว่าเขาอ่ะจะเอายังไงต่อไปนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีหัวสมองที่ดีนะครับ แล้วก็น่าจะวางแผนการได้อย่างง่ายได้นะ เราต้องซ่อมเขาก่อนเพราะว่าเขาสำคัญมากๆเลย โอ้โห ไม่น่าไปนอนตายอยู่กลางทะเลทรายเลยพิคิริโตะเนี่ย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า Cameraman หมายเลขหนึ่งอย่างเราต้องบุกเข้าไปฐานทัพของ Doctor Skibidi Toilet แล้วก็นำอุปกรณ์ออกมาให้ได้ <laughs> ไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยเออ โอ้โห และดูเหมือนว่า Cameraman ที่อยู่นะตรงนั้นอือไม่ได้เลย เขาได้เสียสละตนเองนะ น่าจะถูกจัดการไปที่เรียบร้อยแหละ เพราะว่าสัญญาณของเขาหายไปนะฮะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปเอาอุปกรณ์นั้นออกมาก็เพื่อนๆของเราก็อยู่ตรงนี้นะฮะทุกคน เพราะว่าเขามาส่งได้แค่นี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำงานคนเดียวมันสบายกว่ายังไงล่ะ แล้วมันไม่อันตรายเว้ยเฮ้ยบอกได้เลยนะโอ้โห โอเคไป เดี๋ยวเราไปเลยละกันนะฮะทุกคน ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าพวก Skibidi Toilet อ่ะมันไม่ได้มีเยอะอะไรนะครับ เพราะว่า Doctor Skibidi Toilet ได้ขนข้าวของนะครับไปฐานทัพใหญ่ของเราแล้วก็นำพวก Mutant สวัสด Toilet ไปเป็นจำนวนมากเลยนะ เออ เพราะว่าพวกนั้นเป็นกองกำลังสำคัญนะครับผมนะ แล้วก็จะปล่อยให้พวก Skibidi Toilet แบบตัวธรรมดาอยู่ตรงนี้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นมาทำไมวะเนี่ย โอ้โห นึกว่าเป็นสะพานข้ามไปให้ตายเถอะ โอ้โห ขึ้นมาทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มาปุ๊บก็หลงทางเลยโอ้โห เออ คิดถูกไม่ได้ให้เรามาเนี่ยถามจริง <laughs> โอเคไปไม่เป็นไรแต่แถวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมนะเป็นฐานทัพเก่าของมันเดี๋ยวเราจะไปฐานทัพแบบตึกใหญ่ฝั่งนู้นเลยละกันนะฮะทุกคนเนาะเออดูเหมือนว่ามันจะมีชั้นใต้ดินนะแต่ชั้นใต้ดินเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพวกมันน่ะซ่อนอะไรไว้แต่ถ้าเราไปเราก็น่าจะไม่รอดนะฮะอู้ดูดิดูดิดูเหมือนว่าจะมี Big Skibidi Toilet อยู่ตรงนั้นโอ้โหเฮ้ยอะไรของแกวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแอบก่อนเลยละกันโอ้โหดำน้ำก็ผมดำน้ำดำน้ำแล้วก็เอ้ยมันหันไปโอเคถือว่าดีนะฮะทุกคนมาเรื่องลอบเร้นนี่ให้ Cameraman หมายเลขหนึ่งอย่างเรานะบอกได้เลยว่าเรารอดจากทุกสถานการณ์บอกได้เลยโอเคเข้ามาใต้สะพานแล้วครับผมแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีเมืองอยู่ใต้สะพานนี้อู้ ดูเหมือนว่าดูดิตรงนี้จะเป็นตลาดเก่านะครับทุกคนแต่ตอนนี้มันได้ล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ดูเหมือนว่าอุ้ยดูดิทางนี้จะเป็นทางอุ้ยดู เฮ้ย เออว่าดูดิ เหมือนตรงนี้จะเป็นทางเข้าฐานทัพเหรออุ้ยฐานทัพใต้ดินของพวก Skibidi Toilet นะครับผมแต่อุปกรณ์ที่ Cameraman คนนั้นเขาบอกว่ามันไม่ได้อยู่ในข้างใต้ดินนะครับผมนะมันอยู่ตึกที่ลึกที่สุดในเมืองแห่งนี้นะครับผมซึ่งอยู่ตรงนู้นนั้นเราก็ต้องแบบอ้อมไปนะฮะทุกคนโอ้โหจริงๆอยากจะแวะลงไปข้างล่างแต่มันไม่ได้ไงเฮ้ยไปไม่ได้เดี๋ยวไปยังไงดีวะเนี่ยตรงนี้ขึ้นได้ปะ ขึ้นไม่ได้ด้วยโอ้โหทำไงดีทุกคนเออจะว่าไปเรามีบล็อกอยู่นี่นะโอเคใช้บล็อกเลยละกันนี่ฮะเราใช้แบบความฉลาดของเราให้เป็นประโยชน์ดีแน่ถ้าเราเข้าไปตรงกลางตรงนี้บอกได้เลยว่าเราน่าจะโดนลุมระยำแน่ๆ <laughs> เออลุมยำแน่ๆเลยทุกคนนะโอ้น่าจะแบบ Skibidi Toilet เป็นร้อยๆตัวบุกเข้ามาโจมตีเราเพียงคนเดียวและเราก็ตายนะจุดตรงนี้ <laughs> เออและสัญญาณเราก็จะหายไปนะครับผมโอ้โหไม่ได้บอกได้เลยไม่ได้โอเคไปเดี๋ยวเราก็วิ่งเข้าไปเลยละกันนี่แน่โอเคดูเหมือนว่าเราจะไปได้อยู่สบายๆนะครับผมดูเหมือนว่าข้างหลังเมืองนี้จะไม่มี Skibidi Toilet เฝ้าอยู่เลยนะแล้วก็มีหมู่บ้านข้างหลังตรงนู้นด้วยอุ้ยหมู่บ้านข้างหลังตรงนู้นว่ะโอเคช่างมันไม่เป็นไรเราจะทะเลถลายไม่ได้เออเราจะแบบเออทะเลถลายไม่ได้ทุกคนเราต้องไปต่อนะครับผมซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มี Skibidi Toilet อยู่ตรงนี้เลยนะเออดูเหมือนว่ามันจะหละหลวมมากๆเลยว่ะในการเฝ้าระวังตรงเนี้ยเออก็ถือว่าดีสำหรับเรานะเพราะว่าเราได้บุกเข้ามาอย่างง่ายดายเลยบอกได้เลยฮ่าฮ่าชิวๆครับผมบอกได้เลยว่าชิวๆดูดิโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมี Skibidi Toilet อ้วกสารพิษแล้วก็ Big Skibidi Toilet ที่อยู่ตรงนั้นโอเคแล้วก็ในนี้มีใครหรือเปล่าดูเหมือนว่าจะไม่มีใครนะครับผมเนาะโอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่ดีดีดีเออแล้วก็ตรงนี้เป็นทางลงไปข้างล่างไม่ได้ไปเราต้องอ่านี่ไงอุปกรณ์นี่น่าจะเป็นของพวกนี้นะครับผมนะอย่างเช่นมอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่นะครับผมแล้วก็ของพวกนั้นด้วยนะครับผมนะอุ้ยแล้วก็อะไรอ่ะเดี๋ยว ดูเหมือนว่าจะมี Buzzsaw Toilet ด้วยว่ะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องแอบเข้าไปว่ะเราต้องเงียบๆเข้าไว้นะครับถ้ามันเห็นนี่มันจัดการเราแน่ๆเลยทุกคนป่ะเดี๋ยวเรารีบไปเอาดีกว่านะฮะทุกคนเดี๋ยวมันจะหันมาแล้วก็มันจะเห็นเราโอเคก่อนที่มันจะเข้ามาตรวจนะครับผมแล้วเก็บไปให้หมดอย่าให้เหลือนี่ตอนนี้บอกได้เลยว่าปืนเราเยอะมากๆเลยนะเออเราได้เตรียมเข้ามาสู้กับ Skibidi Toilet ที่อยู่ตรงนี้เราต้องเก็บเข้าไปก่อนนี่มาเลยมาเลยโอ้ยแล้วก็นี่แน่โอเค แล้วก็อันนี้นี่แน่ โอเคได้อยู่ได้อยู่ดูเหมือนว่าเราจะได้อุปกรณ์มาเพียบเลยอันนี้คืออะไรอะอัปเกรดอะไรสักอย่างนี่แหละช่างมันเถอะไม่เป็นไรเออค่อยไปอัปเกรดอะไรทีหลังแล้วกันนะตอนนี้เราต้องเก็บไปให้หมดแล้วกันนี่โอเคแล้วก็ขึ้นไปดีกว่านะครับผมเออตรงนี้มีอะไรหรือเปล่านะอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนั่นมัน Cameraman ที่อยู่ตรงนี้นี่หว่าอย่าบอกนะว่ามันโดนไอ้หมอนี่จัดการงั้นเหรอ เฮ้ยมันจัดการเพื่อนของเราอ่ะทุกคน เรายอมไม่ได้นะเนี่ยทุกคนดูดิไอ้หมอนี่มันจัดการเพื่อนของเราผมว่าผมรออืเราต้องแก้แค้นว่าไม่งั้นไม่ได้แล้วทุกคนนะเออดูดิมันจัดการเพื่อนของเราผมว่าแล้วทำไมสัญญาณของคนคนนี้หายไปเขาอุตส่าห์เสี่ยงตายเข้ามาตรวจสอบตรงนี้แล้วก็ส่งสัญญาณออกไปแต่ไอ้โดนไอ้หมอนี่มันจัดการอุ้ยผมยอมไม่ได้ผมว่าเราต้องจัดการมันว่ะไม่งั้นนี่ไม่ได้จริงว่ะเออไหนๆเราก็มีปืนเยอะละไอ้อยู่ไหนแกอยู่ไหนเอ้ยมันอยู่ตรงนั้นมานี่ชี้แกแกจัดการเพื่อนฉันก็เหรอนี่แหละฉันยิงก่อนเลยละกันนี่แหละยิงไปเลยยิงไปเลยรัวๆนี่แหละมันไส้เป็นไงล่ะโอ้ยแกนะแกแกทำเพื่อนฉันงั้นเหรอวิฉันล้างแค้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนายไม่ต้องเป็นห่วงนะ Cameraman ไหนดูซิ number นายเท่าไหร่เนี่ย number หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบกันเหรอเฮ้ย Cameraman หมายเลขหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบไม่ต้องห่วงนะเออถ้าฉันทำภารกิจนี้เสร็จแล้วแล้วก็ยึดฐานทัพใหญ่กลับคืนมาเรียบร้อยแล้วฉันจะส่งคนมารับตัวนายนะฉันจะส่งเฮลิคอปเตอร์ Speaker บินมารับนายนะไม่ต้องห่วงไม่งั้นก็เป็น Spider Cameraman บินมารับนายนะฉันฉันอยากจะให้นายกลับไปณฐานทัพของเราคือ Cameraman หมายเลข หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เดี๋ยวฉันต้องไปแล้วฉันต้องแบบเสี่ยงอันตรายออกไปแล้วทุกคนตอนนี้เราจะจะเศร้าใจไม่ได้นะฮะทุกคนนะเราต้องกลับไปหา Cameraman แล้วก็เพื่อที่เราจะได้ซ่อมพี่คิริโตะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วทำให้เขากลับมาเป็นหัวหน้าของพวกเราอีกแล้วก็คิดแผนการในการทำให้ฐานทัพของเรากลับคืนมาให้กลายเป็นของพวกเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะเราต้องรีบลักลอบแอบออกไปละโอ้โหมันได้เฝ้าตรงนี้เลยโห เฝ้าเลยนะพวกนายเกินไปหรือเปล่าเฝ้าแบบโอ้โหดูดิกะไม่ให้ใครเดินผ่านเลยหรือไงโอ้ดูดิมันแบบหืมเออ Skibidi Toilet พวกนี้เหมือนว่ามันจะไม่อันตรายแต่ว่าถ้าพวกมันเรียกพวกของพวกมันมานะครับผมนะเราอาจจะโดนโจมตีจนตายได้เลยนะโอ้โหดูดิมันแบบโอ้โหดูโอ้โหฝั่งนู้นก็เบอะไรจะเยอะขนาดนั้นเอ้ยเดี๋ยวเราแอบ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 ย่องไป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 ค่อยไปค่อยไปดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงของเรานะครับผมนะโอเคมันได้ปิดหูไว้อยู่ไอตัวนี้อืมไอสบายสบายดิไอ Terminator Skibidi Toilet แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกโอ้โหตรงนู้นก็มีโอ้โห Skibidi Toilet อ้วกสารพิษซะด้วยเออตรงนี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบแอบแอบไออ้วกสารพิษมันสายตาสั้นแล้วก็สายตาพร่ามัวแต่ถ้ามันเห็นเราลางๆนี่มันไล่เราแน่นอนแล้วก็พ่นพิษใส่เราแน่นอนแล้วก็นี่ไงเข้าไปในป่าครับผมเราต้องเข้าไปในป่านะฮะแล้วก็ดีเด้โอเคไปโอ้ยดูดิพวกมันแบบเฝ้าโอ้โหอะไรจะเฝ้าเข้มงวดขนาดนั้นวะเนี่ยหรือว่าพวกมันจะรู้แล้วว่าพวกเราอ่ะเออได้นำกำลังคนเข้ามาแล้วก็อ่านำอุปกรณ์ของพี่คิริโตะออกไปแล้ววะเนี่ยเออทำไมพวกมันแบบเฝ้าเข้มขนาดนี้วะเดี๋ยวดูดิโอ้โหเกินไปเกินไปหรือเปล่าพี่เออพี่จะเฝ้าเข้มขนาดเนี้ยพี่ฆ่าผมเลยดีกว่าเออล้อเล่นนะครับ ดูดิไอตัวนี้มันหันไปไม่เป็นไรหันไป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 ต่อไปนะไม่ต้องหันมาเดี๋ยวผมจะมาฝั่งนี้แล้วก็ไอตัวนั้นหันไปแล้วโอเคแล้วก็นี่ไงเราจะมาฝั่งนี้ครับผมเราจะไม่ออกไปตรงนู้นนะถ้าเราออกไปตรงนู้นนี่เราตายแน่ๆแล้วก็นี่แหละโอเคแล้วก็ขึ้นตรงนี้แล้วก็นี่แน่ฮ่าฮ่าเฮ้ยดูเหมือนว่าเราจะรอดแล้วนะครับผมแล้วก็เราต้องพังกรงตรงนี้ไม่งั้นก็ต่อบล็อกออกไปเออต่อบล็อกได้อยู่มั้งแล้วก็พังกรงได้ปะเออไอ้เนี่ยไอ้กระบองนี้น่าจะพังกรงได้อยู่บอกได้เลยว่ากระบองนี้งัดกรงค่อนข้างนานเลยนะแต่เราก็ต้องงัดกันต่อไปเพื่อที่เราจะต้องเอาชีวิตรอดนะฮะทุกคนโอ้ดูดิเร็ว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 เดี๋ยวมันจะมาเจอเราเนี่ยเราเราจะตายก่อนโอ้ ทุบเข้าไปทุบเข้าไปโอ้ยทุบนานมากๆเลยใช้กระบองนี้เออไอ้ลวดรั้วหนามนี้มันก็ นี่โอเคเรียบร้อยไปออกไปได้แล้วครับผมดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะออกไปได้แล้วนะนี่นี่นี่ฝนตกอีกแล้วไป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 โอเคถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องแต่เราก็ต้องออกไปให้ได้ดีนะอุ้ยฝนหยุดตกแล้วโอเคถือว่าดีมากๆเลยจากนั้นไม่นานดูเหมือนว่าเหล่า Skibidi Toilet นั้นจะเข้ามาดูว่าอุปกรณ์นั้นยังอยู่หรือเปล่าและมันก็ได้เห็นศพของ Cameraman หนึ่งตัว และพวกมันไม่เห็นเพื่อนของมันที่กำลังเฝ้าอุปกรณ์พวกนี้อยู่จากนั้นพวกมันก็เริ่มสงสัยแล้วว่าอุปกรณ์ที่เอาไว้ซ่อมเหล่า Cameraman ที่พวกมันเก็บเอาไว้ได้หายไปหรือไม่นะจากนั้นมันก็ได้ส่งคนเข้าไปดูนั่นก็คือทีวี Skibidi Toilet นั่นเองซึ่งมันได้ตรวจสอบแล้วว่าอุปกรณ์ที่อยู่ณตรงนี้ได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและมันก็ได้ส่งสัญญาณไปหาด็อกเตอร์ Skibidi Toilet แล้วก็ G-Man แล้วบอกว่าอุปกรณ์ของพวกเขาได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นพวกมันก็ได้รายงานเหล่า G-Man และก็ด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ต่อไป และไม่นานหลังจากที่สัญญาณได้ส่งออกไปดูเหมือนว่า G-Man จะทำงานได้เร็วมากๆเลยมันได้ซิ่ง jetpack ของมันพุ่งเข้ามาหาตัวขโมยที่มาขโมยอุปกรณ์ที่พวกมันได้ซ่อนไว้และมันก็ได้รีบมาอย่างรวดเร็วดูเหมือนว่า G-Man จะออกลงมาตามหาขโมยด้วยตัวของมันเองและอีกอย่างนั้น Cameraman หมายเลขหนึ่งที่ได้ขโมยของออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นเขาจะถูก G-Man จัดการหรือเปล่ากันแน่นะหรือว่า G-Man จะรีบจัดการเขาเพื่อที่จะไม่ให้เขานำอุปกรณ์ไปซ่อมบิกิริโตะและทำลายแผนการของเหล่า Cameraman กันแน่นะศึกในครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไป Cameraman หมายเลขหนึ่งจะนำอุปกรณ์ไปซ่อมพี่คิริโตะได้หรือเปล่ากันแน่นะ หรือว่าเขาจะถูก G-Man จัดการแล้วก็ทำให้แผนการในครั้งนี้ล้มเหลว และจะเป็นยังไงต่อไป พวกเราก็ต้องมารอดูกันตอนต่อไป